สวัสดีครับ พบกับช่อง MOY CHANEL ครับ เทรดหุ้นง่ายๆสไตล์ช่างตัดผมครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดทุกอย่างที่มีให้กดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ อัปเดตพอร์ตหุ้นวันที่ 24 ครับ วันนี้เคอรี่เข้าตลาดวันแรกครับ หัวร้อนเรื่องโควิดมากหน่อยครับ เลยจัดหนักเคอรี่ไปเลย ไม่ถึง 5 นาทีครับ เดินแรงเทขาย อย่างโหดร้ายลงมา ติดลบ 25% ครับ จากตอนเปิดตลาดบวกขึ้นมาประมาณ 6-7-8% ครับ กด ปล่อยของไม่ทันครับ แอปค้างไปเลย โผล่มาอีกทีก็เลยติดลบกระจุยกระจายครับ ก็มีเข้าไป ตอน เปิดตลาด ได้มา 1 ไม้ แล้วก็ตามไปอีกไม้หนึ่ง แล้วก็ตั้งแคนเซิลไม้หนึ่งไม่ทันครับ ก็เลยได้ของมา 1,500 หุ้นครับ แล้วก็โดนเทขายภายในไม่ถึง 2 นาทีครับ กระจายเลยครับ ติดลบไป 20,000 กว่าบาทครับ แล้วก็ วันนี้ก็เลยขายบ้านปูทิ้งครับ เอากำไรกลับมาเก็บไว้ก่อน ขายบ้านปู AU แล้วก็ สวัสด์ตั้งไว้ครับ แต่ว่าเผอิญแมท พอดีตั้งเว้นไว้ 2 ช่อง ขายหมูครับ บ้านปูก็ขายหมู ก็เลย ได้เงินต้นกลับมาครับ แต่ว่า ตอนนี้ติดลบหนักเลย คือเคอรี่ ลบ 20,000 กว่าครับ รวมๆแล้ว พอติดลบ ไป 32,000 กว่าบาทครับ วันนี้ได้บ้านปูกับ AU สวัสด์ ได้กำไรมานิดหน่อยครับ รอแก้เกมครับว่าจะรอดหรือเปล่า ไว้ฝากติดตาม เป็นกำลังใจด้วยครับ โอเคครับ